สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arj.Visawat Roswarn นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หัวข้อการพยากรณ์โดยวิธี Drift Naïve นะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ต่อมาจาก สองสาม หัวข้อก่อนหน้านี้นะสำหรับซีรีส์ชุด Naïve นะ เราเริ่มจาก Naïve ธรรมดา เราเริ่มจากเราต่อด้วย Seasonal Naïve ที่เป็นฤดูกาล ต่อด้วย Trend Naïve นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวข้อ Drift Naïve นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า Drift Naïve เป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราพูดถึง Naïve Naïve คือเอาค่าพยากรณ์ในช่วงเวลาปัจจุบัน ไปพยากรณ์ช่วงเวลาถัดไป เราพูดถึง Trend Naïve Trend Naïve คือการใช้ค่าพยากรณ์ณเวลาปัจจุบัน พยากรณ์ช่วงเวลาถัดไปนั่นแหละ แต่ขอบวกค่าเทรนเข้าไปด้วย คือค่าแนวโน้มเข้าไปด้วย สองตัวนี้สำหรับการพยากรณ์ในระยะสั้นๆ มันก็ให้ผลลัพธ์ได้ค่อนข้างดี คราวนี้ถ้าการพยากรณ์ของเราเนี่ยต้องการภาพในระยะยาวที่แม่นยำขึ้น เราขอแนะนำตัวใหม่ของเราวันนี้ก็คือตัว Drift Naïve นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องการพยากรณ์ระยะยาว ดูยอดขายที่ตอบที่เติบโตต่อเนื่องเป็นรายปี ดูจำนวนลูกค้าจำนวนผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นในรายไตรมาสเนี่ย เราก็อาจจะพิจารณาเทคนิคการพยากรณ์ที่เป็นเทคนิคที่เหมาะสมกับข้อมูลที่มีระยะเวลาที่ยาวขึ้นนะครับ นั่นก็คือ Drift Naïve ตัวนี้ สูตรในการคำนวณ Drift Naïve เนี่ยเป็นการพยากรณ์ที่ใช้ค่าแนวโน้ม ซึ่งเราเรียกว่าค่า Drift เฉลี่ยตลอดช่วงเวลา ตอนสมัยเราทำ Trend Naïve เนี่ยเราใช้ สอง ช่วงเวลาเนอะไหมต้องการพยากรณ์วันศุกร์เราใช้พฤหัสกับพุธมาเฉลี่ยเป็นเทรน แต่ Drift Naïve เนี่ยมันจะเป็นการใช้ช่วงเวลาที่ยาวขึ้นกว่า สอง จุดแบบ Trend Naïve นะแล้วก็สามารถใช้พยากรณ์ล่วงหน้าได้หลายช่วงเวลา เริ่มต้นคำนวณทีนึงเนี่ยตั้งสูตรทีนึงเนี่ยเราคำนวณเดือนวันตอนนี้เราอยู่ที่เดือนมีนาคม เราสามารถพยากรณ์ไปถึงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมล่วงหน้าได้เลย จากข้อมูลที่เราเก็บออกมาสะสมออกมานะครับ มันจะไม่เหมือน Naïve ก่อนหน้านี้ที่ใช้ข้อมูลปัจจุบันแล้วก็พยากรณ์เฉพาะช่วงเวลาถัดไปเท่านั้นนะฮะสูตรมันก็จะมีความใหญ่โตที่แตกต่างจาก Naïve ก่อนหน้านี้นะสูตรจะเริ่มที่ y hat t บวก h y hat t บวก h เราคุ้นเคยแล้วนะ มีคำว่า hat เมื่อไหร่แปลว่านี่คือค่าพยากรณ์ ค่าพยากรณ์ t บวก h ก็คือช่วงเวลาในอนาคต ณ จุดที่เราต้องการพยากรณ์ y hat t บวก h ก็คือค่าพยากรณ์ในช่วงเวลาที่เราต้องการพยากรณ์เนี่ยจะได้จากอะไร ก็คือจะได้จาก y เฉยๆ t เวลาเราเห็น y เฉยๆ แปลว่านี่คือค่าจริง ค่าจริง ณ ช่วงเวลา t ช่วงเวลา t ก็คือช่วงเวลาปัจจุบัน หรือช่วงเวลาล่าสุดที่มันมีข้อมูลอยู่ ปกติอะ naive ปกติอะมันจะจบที่ตัวนี้ ถูกไหมต้องการพยากรณ์ช่วงเวลาถัดไปใช้ช่วงเวลาปัจจุบัน อันนี้คือ naive ปกติ naive ปกติจะจบที่ตัวนี้ แต่คราวนี้ Drift Naïve มันคือการเพิ่มก้อน drift ตัวนี้เข้าไป ก้อน drift ตัวนี้เนี่ยคือ y ลบ t y โทษโทษ yt ลบ y หนึ่ง ข้างล่างหารด้วย t ลบหนึ่งแล้วก็คูณตัว h นะ yt ลบ y หนึ่ง ตัวเศษนะ ข้างล่างหารด้วย t ลบหนึ่งแล้วก็คูณ h yt ก็คือค่าจริงในช่วงเวลาล่าสุด y หนึ่ง คือค่าจริงในช่วงเวลาเริ่มต้นที่เราเอาข้อมูลมาคิด สมมุติว่าเรามองช่วงเวลาเป็นรายเดือน เก็บมาตั้งแต่มกราคมปีที่แล้ว y หนึ่ง คือมกราคมปีที่แล้ว ปัจจุบันข้อมูลปัจจุบันที่ได้ที่มีคือข้อมูลกุมภาพันธ์ปีนี้ yt คือกุมภาพันธ์ปีนี้ ต้องการพยากรณ์เดือนไหน ต้องการพยากรณ์เดือนมีนาคมปีนี้ yt บวก h y hat t บวก h ก็คือเดือนมีนาคมเดือนนี้นะเพราะฉะนั้น y หนึ่ง คือค่าเริ่มต้นหรือค่าแรกสุด ตั้งแต่ข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเราสะสมข้อมูลมา สิบ ปี y หนึ่ง ก็คือข้อมูลชุดแรก เดือนแรก ปีแรก ไตรมาสแรก ที่เรานำมาคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรมันเนี่ยก็คือ naive ปกติสีเขียว ไฮไลท์เขียว บวกกับตัว drift ก็คือค่าแนวโน้มที่เป็นไฮไลท์สีส้มนะ ซึ่งสังเกตดูว่าตัวไฮไลท์สีส้มเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของค่าแนวโน้มที่เราเฉลี่ยในช่วงเวลา t ลบหนึ่ง ตัว t ลบหนึ่งเนี่ย t ก็คือจำนวนช่วงเวลาทั้งหมดที่เราเอาข้อมูลมา สมมุติว่าเรื่องเราสนใจเนี่ยข้อมูลเป็นรายเดือน เราเอาข้อมูลมา ยี่สิบ เดือน t ก็คือ ยี่สิบ เรานำข้อมูลมาทั้งหมดกี่ช่วงเวลามาใช้ในการวิเคราะห์ t ก็คือจำนวนนั้น ในขณะที่ตัว h ตัว h ก็คือช่วงเวลาถัดไปที่เราต้องการพยากรณ์ว่ามันขยับไปอีกกี่ช่วงเวลา สมมุติว่า สมมุติว่าตอนนี้เรามีข้อมูล เรามีข้อมูลของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นข้อมูลล่าสุด อันนี้เรียก วาย ที เราต้องการพยากรณ์เดือนมีนาคม มีนาคมมันถัดจากกุมภาพันธ์เป็นหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นณเดือนมีนาคม h เท่ากับหนึ่ง ต้องการพยากรณ์เมษายน เมษายนถัดจากกุมภาพันธ์ไปสองเดือนหรือสองช่วงเวลา h ก็เท่ากับสองแบบนี้ ความแตกต่างของ Drift Naïve ก็คือมันพยากรณ์ล่วงหน้าได้ในขณะที่ Naive ตัวอื่นๆจำเป็นต้องใช้ข้อมูลตัวติดกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะข้ามไปเมษาไม่ได้ถ้าคุณไม่มีข้อมูลจริงมีนาคมก่อน นะฮะลักษณะสูตรจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสมมุติว่าข้อมูลเป็นยอดขายนะสี่เดือนมกรากุมภามีนาเมษายอดขายเดือนแรกเดือนมกราคมได้ร้อยหน่วย กุมภาพันธ์หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยมีนาคมหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน่วยเมษายนหนึ่งร้อยหกสิบหน่วย ให้พยากรณ์ยอดขายเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายน โดยใช้ Drift Naïve นะโดยใช้ Drift Naïve จากข้อมูลที่มีเนี่ย เราเห็นเลยว่ามกราคมคือข้อมูลตัวแรก ถูกไหมข้อมูลค่าแรกที่เรามีเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น y ห้อยหนึ่งในสูตร ก็คือข้อมูลชุดที่หนึ่ง ข้อมูลเก็บมาแล้วทั้งหมด มีทั้งหมดกี่ช่วงเวลา มกราคมกุมภามีนาเมษามีสี่ช่วงเวลาแปลว่า t ของเราจะเท่ากับ สี่ ข้อมูลตัวล่าสุด ที่ข้อมูลมีถึงคือเดือนเมษายนแปลว่าหนึ่งร้อยหกสิบตัวนี้คือ y ห้อย t ข้อมูลตัวล่าสุด ต้องการพยากรณ์อะไร ต้องการพยากรณ์เดือนเมเอ่อโทษเดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมนะ เมษายนคือเดือนล่าสุด พฤษภาคม ถัดไปอีกหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้น h ตัวนี้จะเท่ากับหนึ่ง จำนวนช่วงเวลาที่เราต้องการพยากรณ์ว่ามันอยู่ถัดไปหรือบวกไปจาก เวลาปัจจุบันหรือเวลาล่าสุดที่มี กี่ช่วงเวลา เวลาล่าสุดที่มีคือเมษายนพฤษภาต้องการพยากรณ์เพราะฉะนั้นถัดเป็นหนึ่งช่วงเวลาคือหนึ่งเดือน h เท่ากับหนึ่ง ต้องการ พยากรณ์เดือนมิถุนายน ต้องการพยากรณ์เดือนมิถุนายน h ของเราก็จะต้องเป็น สอง ถูกไหมฮะมันก็ถัดไปเรื่อยๆไง เมษาคือล่าสุดพฤษภาก็คือ h เป็นหนึ่งบวก h บวกหนึ่ง h เป็นหนึ่งก็คือ ตัวล่าสุดบวกหนึ่ง มิถุนายนก็คือตัวล่าสุดบวกสองเพราะฉะนั้น h ก็คือสอง ที่เหลือเราก็คือแทนค่าตามปกติ y hat t บวก h อันนี้ของเดือนพฤษภาคมนะ ได้จาก yt ข้อมูลตัวล่าสุดหนึ่งร้อยหกสิบ บวก ตัวเศษส่วน ข้างบนคือผลต่างระหว่างตัวล่าสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กับตัวเริ่มต้นเลย หนึ่งร้อย เห็นไหม หนึ่งร้อยหกสิบลบหนึ่งร้อย มันคือเทรนระยะยาว ปกติอะ Trend Naïve ในคลิปก่อนหน้านี้เราใช้สองช่วงเวลาติดกัน ถ้าทำ Trend Naïve นะ เอาเมษาลบมีนา แต่ Drift Naïve เป็นการมองระยะยาว มันเลยเอาตัวล่าสุดลบตัวแรก ถ้าคุณเอาข้อมูล สิบ ปีมาใช้เนี่ย ลบยาวถึง สิบ ปีเลยนะ นั่นคือเทรนระยะยาวแบบนั้น ข้างล่างหาร t ลบหนึ่ง การหาร t ลบหนึ่งก็คือการหาค่าเฉลี่ย ถูกไหมเหมือนหาร n น่ะ เออเหมือนหาร n หาค่าเฉลี่ย เราใช้ข้อมูลมา สี่ ปี อ่าโทษสี่เดือน สี่ ช่วงเวลา t ก็คือ สี่ สี่ลบหนึ่งก็เหลือ สาม นะ ข้างหลังจะบวกด้วย h เราจะพยากรณ์เดือนพฤษภาคม h ก็จะเป็น หนึ่ง ก็คูณ หนึ่ง ในขณะที่ของเดือนมิถุนายน y hat t บวก h ในที่นี้คือ t บวกสองนะ อาจจะเขียนเป็น t บวกสองเลยก็ได้ h เมื่อกี้ก็เขียนเป็น t บวกหนึ่ง ช่วงเวลาล่าสุดบวกไปหนึ่ง เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบหนึ่งร้อยเหมือนเดิม ข้างล่างเป็นสี่ลบหนึ่งเหมือนเดิม แต่คราวนี้คูณสอง อ่ะลองกดเครื่องเลขดูฝั่งซ้ายก่อน ค่าพยากรณ์เดือนพฤษภาคม หนึ่งร้อยหกสิบ บวก ข้างบนลบกันได้หกสิบ ข้างล่าง สาม คูณหนึ่งก็เหมือนไม่คูณ ออกมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย นี่คือค่าพยากรณ์ ในขณะที่ก้อนที่สองฝั่งขวาของเดือนมิถุนายนคูณสอง ตัวนี้จะออกมาได้ สองร้อย หน่วย นี่คือค่าพยากรณ์แบบ Drift Naïve ของเดือนพฤษภาคมกับเดือนมิถุนายน จากการใช้ข้อมูลล่าสุดคือเดือนเมษายนนะ คือต้องบอกก่อนว่าค่าพยากรณ์มิถุนายนที่เห็นเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าจากข้อมูลล่าสุดเมษายน แต่ถ้าเราจะไปพยากรณ์เดือนมิถุนายน โดยใช้ข้อมูลล่าสุดเป็นพฤษภาคม แบบนั้นตัว yt ก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมตัว t เฉยๆก็ต้องเปลี่ยน ตัว h ก็จะต้องเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังทำจากอะไร เรากำลังพยากรณ์มิถุนายนจากข้อมูลเมษายน h ก็คือสอง เพราะมันนับไปอีกสองเดือน โอเคไหมฮะลักษณะการคำนวณง่ายนะ แต่ว่าอาจจะคำนวณเยอะกว่า naive ตัวอื่นๆ แต่ก็โดยคอนเซปต์แล้วก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ ข้อดีข้อจำกัดของ Drift Naïve เนี่ย ข้อดีก็คือมันใช้พยากรณ์ระยะยาวได้ดีกว่า Trend Naïve อยู่แล้ว เพราะว่ามันมองมาตั้งแต่ วาย หนึ่ง อ่ะ ช่วงแรกที่เราเอาข้อมูลมาใช้ ใช้งานง่ายคำนวณได้เร็ว คือกลุ่ม Naive ทั้งหมดเนี่ย มันคือคำนวณได้เร็วอยู่แล้ว เหมาะกับข้อมูลที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นลดลงอย่างสม่ำเสมอ ค่อนข้างเห็นเทรนด์เห็น pattern ชัดเจน ข้อจำกัดคือถ้ามันผันผวนสูง diff ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยค่า drift อาจจะไม่แม่นยำนะแล้วก็ถ้ามันมีเรื่องของฤดูกาลเรื่องของ seasonal มาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการใช้ Drift Naïve ตัวนี้นะครับนี่ก็คือข้อดีข้อจำกัดของตัว Drift Naïve สรุปก็คือ Drift Naïve เนี่ยเป็นวิธีที่เราพัฒนาจาก Naïve Model ขึ้นมา จริงๆ พัฒนามาจากตัว Trend Naïve ด้วยซ้ำจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเป็นเทรนภาพระยะยาวที่เราเอามาใช้คำนวณเพื่อจะพยากรณ์อนาคต ก็จะทำให้การพยากรณ์ในระยะยาวเนี่ยแม่นยำขึ้น เหมาะกับข้อมูลที่มีการเพิ่มขึ้นลดลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับลักษณะข้อมูลที่เป็น seasonal pattern นะครับ ก็จะขอจบคลิปชุด Naïve เนี่ยนะเราผ่านตั้งแต่ Naïve Seasonal Naïve Trend Naïve นี่คือ Drift Naïve คลิปต่อไปเนี่ยเราจะโชว์ สี่ Naïve ตัวนี้แบบใช้ Excel ช่วยคำนวณนะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรหรูหราใน Excel เลย ใช้สูตรฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ล้วนๆ แต่เราจะช่วยคำนวณกับข้อมูลจริง ที่มีขนาดเยอะๆจริงๆเนี่ยว่าเราจะใช้การวิเคราะห์ Naïve แบบไหน แล้วควรจะแทนสูตรแบบไหนใน Excel นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงฝากติดตามด้วยในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ